กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผม เอ็ม ในช่อง four em Channel นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมา Reaction Trailer นะครับ Apex Legends Mobile คือจริงๆแล้ว Apex Legends Mobile นะครับมันเคยเปิดแบบเอ่อจำกัดประเทศนะครับผมแต่ก็ไม่มีประเทศไทยนะ ตอนนี้คือดีใจมากเลยวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยนะครับก็จะเปิดแบบว่าทั่วโลกเลยเป็น global รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยก็จะได้เล่นในวันนั้นนะครับแล้วก็จะมี Apex Legends Mobile Season หนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัว Trailer ออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับอ่าโอเค ไปกันฮะ
Good morning, World's Edge. Yesterday's Apex competition was a heck of a lot of fun.
Jericho, did you think Wraith Squad would pull out the win?
โอ้ เท
I did, damn it.
่
Wraith's been absolutely crushing it these last few matches.
เวทอย่างสวย มันออกสวยๆ
<laughs> I would not want to face her on this swarm, let me tell you.
เท่ๆ นะ นี่
Another competition is about to
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคั่นก่อน ในเกมทำท่านี้ไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ
start, and we're hearing the prize has been tripled. Wow, big move by the Syndicate.
อ๋อออกเทน
Oh, wow. Not a single mention. That's unbelievable.
Mirage เหรอ
So what, Wraith got a few kills last match.
อ๋อเมื่อกี้
Who did all the setup work?
ร่างแยกร่างแยก
Yeah, that's right. You're looking at him. I think I know what my problem is. I'm too selfless. I always let them get the last shot. Sure, I ran out of ammo, but still.
อืม
Yeah, maybe it's time to put me first. Hey, you know what? No excuses.
เออขอคั่นก่อนนะ คือในสกอร์ตัวเนี้ยครับ มันคือสกอร์ตอนเปิดตัวก่อนเล่นเกมนะครับ สังเกตได้คือไลน์ไลน์เนี่ยยิงไปเยอะมาก สามหมื่นแปดพัน ตัว แต่ว่าสกอร์ของทาง Mirage เนี่ยน้อยมากๆเลย เหมือนจะแข่งใจตัวเองมั้ง เออ อะไรแบบนี้
Today is Mirage Day.
Oh, today is Mirage Day.
We couldn't have said it better ourselves.
Come on, brother. Step up.
No, no, out of my way, big fella. Today I get to go first.
ว้าไปฮะ
It's prime time at the Apex Games.
นำหน้ามาเลยว่ะ
Let's go!
In the end, everything dies.
เอเค ท้ายที่สิ่ง เออ ท้ายที่สุดทุกสิ่ง
Shooter ready.
ล้วนตาย
My legs are ready to go. I'm quick, and you're dead.
เอาพี่บังกูยังไม่ทันได้ยิงเลย
<laughs> Catch me if you can.
ฉีดยาวิ่ง เร็วไปครับ
I'm going up, and you're going down. It's fun to zipline. You should try it.
<laughs> เมื่อกี้แพทไฟเดอร์ยืนยิงเฉยๆไม่โดน โหสลิงมายิงโดนเฉยเลย
Sorry I beat you.
Mozambique here.
โมซัมบิกเฮีย
Okay, come on, little fella. Let's show the Outlands what we can do.
Scanning the area.
น่ะปัดหาวโคตรเท่
Not your day.
เฮ้ Wraith มาแล้ว
Now you see me.
บับหน้าไหม
Tell death I said hello.
โคตรเท่
You tell him yourself.
นี่ Mirage จะเอาตายเลยเหรอ
Mirage Day. Cha-ching.
ร่างแยกร่างแยกอย่างเท่
Best day ever. Oh, tell me the camera's got that.
How about that?
เอายังไม่จบ
A surprising win for Mirage. Good for him.
Ooh, and it looks like he has some new competition in the next match. <laughs> Uh-oh.
ตัวใหม่อ๋อคือใน Apex Legends Mobile ไม่มีนะ ตัวใหม่ออกมาสองตัวแน่นอนเลยเชียว อ่ะ โอเคครับ นี่ก็เป็น trailer นะครับของ Apex Legends Mobile ที่จะปล่อยตัวออกมานะครับในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรีบไปลงทะเบียนนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะครับผม เออ แล้วเราเจอกันอย่างแน่นอนในเกมนะครับ เพราะว่าผมน่าจะจริงจังกับเกมนี้พอสมควรเลย ก็น่าจะนำมา live stream เป็นเกมหลักด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะทำคลิปออกมาอีกมากมายนะครับ พวก trick การเล่นต่างๆนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Girl, tonight.